บรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงเมื่อต้องมารวมตัวกันก็ควรจะมีความรักมีความสามัคคีมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแต่ไม่ใช่ไปยึดติดไปห่วงไปหวงไปรู้สึกว่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไปรู้สึกในเรื่องของความหนักอกหนักใจเพื่อนทั้งหลายทั้งปวงที่มาเจอกันก็เป็นเรื่องของการเจอกันชั่วครั้งชั่วคราวในที่สุดถึงจะอยากจากกันหรือไม่อยากจากกันก็ต้องจากกันอยู่ดีเพราะไม่มีอะไรเป็นของใครต่างคนต่างมาต่างคนต่างไปก็มีน้ำใจต่อกันทำให้ดีที่สุดในขณะที่ยังอยู่ด้วยกันถึงยามจากก็อย่าได้ไปเสียอกเสียใจอย่าได้ไปวิตกกังวลอาลัยอาวรณ์จนกระทั่งไม่สามารถทำใจให้เป็นความผ่องใสเป็นความบริสุทธิ์และก็เป็นความเป็นกลางได้นี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องใช้สติปัญญาอยู่กับความเป็นจริงเราทั้งหลายทั้งปวงในเรื่องของการก่อสร้างก็ควรจะให้มันพอดีพองามอย่าให้เกินตัวอย่ามาเบียดเบียนเวลาในการบำเพ็ญเพียร อย่าได้เห็นว่าเรามีโอกาสมีความสามารถเราก็จะใช้เวลาความสามารถเงินทองทั้งหมดทั้งสิ้นในการต่อในการเติมในการสร้างในการขยายซึ่งจะกลายเป็นปัญหาเวลาทั้งหมดทั้งสิ้นก็จะสูญเสียไปกับการก่อสร้างไม่ได้ก่อสร้างจิตใจให้เกิดสติเกิดปัญญาให้เกิดความสงบให้เกิดความรู้เท่าทันนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้จักพอเพียงหากยังขัดยังเป็นเรื่องของไม่เหมาะไม่สมเป็นเรื่องที่ยังไม่สะดวกก็ทำให้พอดีพองามพอดีพองามก็รู้จักพอแล้วพอใจไม่ใช่พอดีพองามก็ยังต้องขยายต่อไปไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นบางสิ่งบางอย่างก็เกินความจำเป็นทำมากมายดูแลก็ไม่ไหวและจะต้องมีหนี้มีสินจะต้องเป็นผู้เบียดเบียนผู้คนทั้งหลายทั้งปวงสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะต้องเป็นอุปนิสัยของนักบวชว่าอย่าได้ไปทำอะไรเกินตัวจนเป็นแบกการแบกภาระรวมกระทั่งถึงสร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น